พี่น้องเอ้ย <coughs> มาทำคลิป มุมสวยๆให้พี่น้องดูอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้อง <coughs> นี่คือ หน่อไม้ หน่อไผ่เลี้ยงน้องนะพี่น้อง ไผ่เลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องหน่อใหญ่มากนะพี่น้องใหญ่เท่าแขน ใหญ่เท่าแขนได้ แต่เรายังไม่เอานะเพราะว่า เราต้องการเลี้ยงกอไว้ก่อน นี่ทำมาให้ดู นี่คือขวบหนึ่งแล้วนะพี่น้องเนี่ยคือมันได้ปีหนึ่ง แล้ว อันเนี้ยปีแล้วเข้าปีที่สอง ก็จะเกือบ10หน่อแล้วแหละปีหน้าก็เอาขายได้แล้วหักขายได้แล้วเพราะใหญ่หมดแล้ว เท่าแขนหมดแล้ว อันนี้ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งทางเลือกนะ เนี่ยพี่น้องนี่ก็เป็นอีกอย่างทางเลือก ไผ่กิมซุงไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงมันเป็นไผ่แบบใหญ่นะพี่น้องเพราะฉะนั้น ผมปลูกแค่4กอเองนะพี่น้องดูดิปลูกแค่4กอ อย่างนี้คือหน่อของมัน นี่คือหน่อของมัน ก็เกือบเท่าแม่มาแล้วเกือบเท่าแม่มาแล้วนะพี่น้องเกือบเท่าแม่มาแล้วแต่ก็ยังไม่เอายังไม่เอา อันนี้ก็ เหมือนกันนะพี่น้อง ใหญ่ก็เท่าแม่มาแล้ว ก็ยังไม่ได้เอาเหมือนกัน ยังไม่ได้เอาปีนี้ยังไม่เอาปีนี้ยังไม่เอา อันนี้เร็วมากนะเร็วมากไผ่กิมซุงเนี่ยหน่อดก พี่น้องจะเอาไปอยากได้นะก็เอาไปปลูกเลยหน่อมันดกจริงๆนะพี่น้องไผ่กิมซุงเนี่ยหน่อดกมาก อันนี้ก็คือรูปร่าง ของ ดงกล้วย ซึ่ง มันดู ทีแรกๆก็พี่น้องอาจจะดูสับสนวุ่นวายไปหมด อะไรกันนักกันหนามันรกไปหมดตอนเนี้ย มันแยกสัดส่วนออกมาแล้ว ของใครของมันของใครของมันของใครของมัน เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องก็จะดูว่า มันเป็นสัดเป็นส่วนเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้ก็คือดงกล้วยก็คือดงกล้วย น้อง ผมจะแยกออกทางดงกล้วยเนี่ย ไม่ได้ มีท่อเหมือนกันนะแต่ไม่มีสปริงเกอร์หรอกนะพี่น้อง ผมเดินท่อไว้แค่ ครึ่งไร่เนี่ย เพื่อเอาสายยาง ไปเสียบเนี่ย แล้วก็เดินรถ ตามโคนมัน เพราะมันห่างนะพี่น้อง เราก็จะประหยัดเขาเรียกอะไรประหยัดท่อประหยัด ทุกอย่างละประหยัดสปริงเกอร์ด้วย แล้วเราเดินท่อมาได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อให้สายยางมัน จากตรงนั้นไปสุด ห่างนี้ชนกันพอดีกับสุดหัวทางนู้นทางตะวันตก สุดสายยางพอดีพยางก็จะไม่ยาวมากเราก็จะลากไม่เหนื่อยเราก็จะลากไม่เหนื่อย พี่น้องดูเอาไปเป็นไอเดียนะ เอาไปเป็นไอเดีย คนไหนจะทำใหม่เป็นไอเดีย เพราะผมมีคลิปตั้งแต่เริ่ม ถางป่าให้ดูเลย ผมทำคลิปตั้งแต่เริ่มถางป่า อันนี้ก็ ใหญ่อวบ อวบใหญ่อวบเลยนะพี่น้องใหญ่อวบ อันนี้มีสปริงเกอร์เพราะอันนี้เราปลูกในนา ฝ้ายเขียวเกษตรสอง พี่น้องก็จะเห็นว่ามันพ้นหญ้าละ พ้นหญ้าหมดละ เดี๋ยวพอหมดฤดูฝนนี้ หมดฤดูฝนนี้ ก็ ไกลโฟเฟตพี่น้อง แบบไม่ดูดซึมทางรากนะ เอาแบบดูดซึมทางใบเอามาฉีด โคนนี้เลย ให้เหลือง เหลืองเหลืองเพราะเราต้องการหญ้านี้ทำปุ๋ย พี่น้องหญ้านี้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ เพราะว่าที่มัน เป็นที่ที่เสียแล้วกระด้างแข็ง มันปลูกอ้อยมาเนี่ยเดี๋ยวเขาปลูกอ้อยข้างๆเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นไร่อ้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหญ้าเนี่ยดีที่สุดเลยพี่น้องไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เอาหญ้านี่แหละ ตายทับถมทับถมทับถมเดี๋ยวดินมันจะซุยแล้วไส้เดือนมันจะเข้านะพี่น้องนะ เอาไว้เป็นแบบอย่างเด้อ